สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวสมุด junk journal กันก็คือ ไปตรงตัวเลยก็คือสมุดบันทึกขยะนะคะ junk journal ก็คือทำไม่เยอะแต่ก็เอาคาดมาแล้วคาดเป็นรูปโบอย่างนี้นะคะยี่ห้อ บาบาบลาก็คือทำเอง มาเริ่มเอาขายคาดออกก่อน อันนี้จะเป็นสมุดที่เขาแถมมาให้กับการซื้อรองเท้าผ้าใบกับโรงเรียนกับรองเท้านักเรียนตอนเปิดเทอมอ่าเขาแถมมาให้ก็เป็นรูปอย่างนี้เลยข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ข้างหลังบอกว่างเปล่านะ หน้าแรกนะคะ คือเนื้อเราใช้เทปพี่เกียจใช้กาวเพิ่มหน้าแรกก็จะเป็นแบบแนวหวานหวานสุดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นซันสุดุนะคะ เป็นพี่ลืม พี่ลืมลืมลืมจริงๆมาคือรู้จักแหละแต่ลืมบัตรอะเยอะมากอันที่สองก็จะเป็นเทสโต้นะ เอ๊ะ อันนี้เราเราเอากาวลาเทปแปะมันไม่เหมาะสำหรับการแปะ junk journal คือใช้เทปยังดีกว่าอีกนะ จะเก็บไว้นี่แหละเออหน้าที่สามหน้าสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำเป็นแบบถั่วแอลมอนด์เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยแบบถั่วแอลมอนด์จริงๆมาจากแอลมอนด์คือเรารักหน้านี้มากเลยอะเพราะว่ามันเป็นแบบสไตล์หรูๆใช่ไหมถั่วแอลคือลูกอมแอลมอนด์อะมันช็อกโกแลตข้างนอก ก็แบบถั่วข้างในอะอร่อยเราชอบกินมากนี่เราชอบตรงที่มันเป็นทองทองอะทุกคนมันหรูๆนะล่ะแบบ แล้วก็ออกเป็นช็อกโกแลตอย่างเงี้ยดีดีจริงเวอร์โอเคแล้วก็มาเออรีวิวกันแล้วนะคะทุกคนมันได้ยินเสียงทีวีนิดนึงก็เสียงรถอะหยุดไม่ได้ถ่ายในห้องแต่ข้างนอก อย่าโอ้ยายดูหนังอะอ่าก็มีแค่สามเล่มทำไมเราถึงเอาเจ้าบาบาบาตรงตัวนี้รัดเพราะว่าอะไรไหมถ้าเกิดไม่รัดดูนะอ่ะมันเป็นจะเป็นอย่างนี้มันปิดไม่ได้อะปิดแล้วปิดแล้วอ่ะเป็นอย่างนี้อ่ะมันคนเห็นเราก็เลยเอาเจ้าบาบาบารัดนะเอาบาบาบารัดเลยนี่เอออันนี้คือเราทำเองไปแอบขโมยเศษผ้าแม่มันไม่ได้เชิงขโมยหรอกอะไรก็ขอแล้วแหละคือก็ไม่ได้เอาเลยเก็บไว้ก่อนแล้วพอแม่ไม่อยู่ก็บลาบลาบลาอุ๊ยเอาอย่างเงี้ยโอเคค่ะเนี่ยนะคนบายบาย